สมบูรณ์ทุกอย่างต้นอะไรสมบูรณ์ดอกสมบูรณ์ไม่มีตำหนิไม่มีแมลงรบกวนอะไรเลยครับสมบูรณ์ทุกส่วนนะครับ
สามเกลอเวอร์แพนเนี่ยพี่วิเชียรรู้จักจากไหนครับ
จาก YouTube ครับแล้วก็ศึกษามา2 ปีกว่า
ทำไมศึกษานานขนาดนั้นล่ะครับ
ให้มันเกิดความแน่ใจนะครับ
ลักษณะของต้นของเราใบของเรามันเป็นยังไงครับตอนนั้นที่เราใช้ชุดแรกๆ
ครับ คือมันไม่สวยไม่มันใบไม่มันใบไม่หนาไม่เขียวเข้มพอใช้นะครับก็เห็นผลและก็ตอบโจทย์ราคาก็ถูกด้วย
เราใช้ผลิตภัณฑ์สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่หรือยังครับ
ใช้แล้วครับ
ตอนนั้นเรามาบำรุงด้านไหนครับ
เกี่ยวกับการสะสมอาหารการทำใบครับเพื่อจะให้มันออกลูกครับ
เห็นอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงมากกว่าเดิมไหมครับ
คือทำใบหนาและก็ใบเป็นมันวาวไม่ต้องคุมยอดไม่ต้องอะไรครับและก็มันออกลูกเอง
ลักษณะของดอกนี้เขาเรียกว่าดอกแบบไหนครับ
มะเขือพวงใหญ่ใกล้จะบานแล้วครับสมบูรณ์ทุกอย่างต้นอะไรสมบูรณ์ดอกสมบูรณ์ไม่มีตำหนิไม่มีแมลงรบกวนอะไรเลยครับสมบูรณ์ทุกส่วนนะครับ